สวัสดีครับ ตอนนี้คณะยุวทูตความดีได้อยู่ในขบวนรถไฟความเร็วสูง Sapsan ออกเดินทางจากกรุงมอสโกไปยังนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก จะใช้เวลาการเดินทางประมาณ สามชั่วโมงสามสิบนาทีจนถึง สี่ ชั่วโมง เราได้ออกจากชานชาลาที่กรุงมอสโกในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที และจะถึงที่หมายในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที ความเร็วเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาตั๋วต่อท่านผู้โดยสารหนึ่งท่าน อยู่ในราคา สองพัน บาทครับ
ในการเดินทางไปยังนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมีด้วยกัน สาม วิธีหลักๆ นั่นก็คือการนั่งเครื่องบินโดยจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบ นาที การขับรถไปโดยจะใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมง และการนั่งรถไฟความเร็วสูง Sapsan ที่เราได้เลือกใช้ ซึ่งเป็นวิธีการเดินทางที่ผมคิดว่ามีความคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าเป็นการนั่งรถไฟความเร็วสูงครั้งแรกของพวกเราที่ประเทศไทยนั้นยังไม่มีครับ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในรถไฟมีมากมาย เช่นที่นั่งที่มีความสะดวกสบายและมีความเป็นส่วนตัว โถงทางเดินที่มีขนาดใหญ่ จอสั่งอาหารและเครื่องดื่ม จอแสดงผลข้อมูลเส้นการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเส้นทาง จุดที่เราอยู่ณปัจจุบัน ความเร็วปัจจุบัน ระยะเวลาที่คาดว่าจะใช้ และระยะเวลาที่คาดและเวลาที่คาดว่าจะถึงครับ ถ้าผมได้มีโอกาสมาที่ประเทศรัสเซียอีก ผมก็อยากจะพาครอบครัวมาใช้บริการรถไฟความเร็วสูง Sapsan อีกครั้ง เพราะผมรู้สึกประทับใจในการนั่งรถไฟครั้งนี้มากครับ และในการไปเยือนนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราคณะยุวทูตความดีในการไปเยือนในครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ